ครับสวัสดีสมาชิกนะครับยูนิไลฟ์ทุกท่านแล้วก็พี่น้องชาวยูนิไลฟ์ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนพพลยักษ์ยืนนะครับนักวิชาการบริษัทยูนิไลฟ์เขตภาคเหนือนะครับวันนี้ก็มีสาระดีๆนะครับจากบริษัทของเรานะครับในเรื่องของการ สร้างคุณภาพนะครับผลผลิตทางไม้ผลนะครับวันนี้ก็จะเป็นของเรื่องของลำไยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับทุกท่านที่เห็นในหน้าจอนะครับอันนี้เป็นแอปมุมหมอพืชนะครับซึ่งก็จะมีองค์ความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็ จะมีสายงานเช็คสายงานอะไรต่างๆอยู่ในแอปนี้ได้เลยนะครับก็จะมีลูกเล่นอีกมากมายนะครับท่านไหนที่ยังไม่มีนะครับลองนะครับสแกนนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดลองไปใช้ดูนะครับในนี้มีแอปมากมายแล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายนะครับลองเข้าไปชมกันนะครับ ครับผมในวันนี้นะครับผมก็ จะเข้าเรื่องของลำไยนะครับแต่เป็นช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่ เกษตรกรหลายท่านนะครับที่บางทีว่าผลิตผลผลิตขึ้นมาแล้วนะอาจจะ ไว้วางใจอาจจะละ ไว้นะอาจจะคิดว่าจะได้ผลผลิตแล้วไม่ต้องดูแลสนใจนะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะครับที่ ชาวสวนลำไยหรือไม้ผลเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับไม่งั้นก็จะไม่ค่อยได้ผลผลิตนะครับวันนี้ทางบริษัทเราก็มีเทคนิคนะครับที่เรารวบรวมองค์ความรู้ต่างๆนะครับเพื่อเป็นสูตรกลางเลยแล้วก็มาใช้ ในสูตรของลำไยนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะครับวันนี้ได้รับหัวข้อการเพิ่มผลผลิตนะเพิ่มคุณภาพนะครับผลผลิตลำไยจะให้เป็นผลลำไยเป็นสีเหลืองทองนะครับสีสวยนะครับคุณภาพดีนะรสชาติหวานหวานนะ พื้นที่ปลูกนะครับช่วงนี้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับประเทศไทยเราก็สามารถปลูกได้หลายพื้นที่นะครับอยู่ที่การดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในพื้นที่ต่างๆแม้กระทั่งภาคใต้นะครับก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่การดูแลของเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางนะครับภาคอีสานหรือภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันตกทางนู้นก็เริ่มปลูกเยอะนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าที่จะมีเพียงแต่ภาคเหนือภาคเดียวนะครับ นะครับก็เริ่มกระจายกันทั่วประเทศแล้วนะครับซึ่งสมาชิกเราก็ มีกลุ่มที่ทำลำไยเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เป็นสมาชิกของเรานะครับ กระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับในวันนี้ผมให้ทุกท่านเอา ผลผลิตและก็ภาพสวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะครับแล้วก็มืออาชีพนะครับที่เขาหลายๆท่านเนี่ยเขาทำมานะครับให้เราได้รับชมด้วยครับ ปฏิทินการปลูกนะครับผมจะพูดในเรื่องของหนึ่งปีเนี่ยอย่างไม้ผลเนี่ยเขาจะเป็นพืชปีนะครับก็จะผลิตในการผลิตหนึ่งคราวเนี่ยก็จะผลิตได้แค่หนึ่งปีได้หนึ่งครั้งนะครับซึ่งการผลิตถ้าเป็นลำไยช่วงช่วงนี้นะครับก็คือเป็นลำไยช่วงในฤดูนะครับก็จะเริ่มการเก็บเกี่ยวตั้งแต่เดือนนี้แหละครับนะก็จะเข้าปลายเดือนนี้นะครับเดือนหน้าก็คือเดือนสิงหาคมนะครับสิงหาคมก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวไปจนถึงกันยานะครับต้นเดือนตุลานู่นนะครับอันนี้จะเป็นลำไยในฤดูนะครับทางภาคเหนือก็ตัวนี้กำลังเริ่มเก็บผลผลิตแล้วนะครับแต่ส่วนภาคตะวันออกนะครับก็เริ่มเก็บผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับล่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่จะเตรียมต้นตัดแต่งกิ่งนะครับซึ่งผลผลิตลำไยเนี่ยเราก็ในเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรก็สามารถเอาไปทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นขายสดในประเทศไทยเรานะครับในช่วงนี้หรือว่าจะเอาไปแปรรูปนะครับขายส่งต่างประเทศหรือว่าขายในประเทศไทยเราก็ได้นะครับ นะครับพันธุ์ลำไยนะครับผมจะพูดในเรื่องของพันธุ์ลำไยก่อนนะครับทำไมถึงต้องพูดในเรื่องของพันธุ์ลำไยก่อนนะครับซึ่งพันธุ์ลำไยแต่ละพันธุ์นะครับก็จะมีอายุ การทำนะครับไม่เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับข้าวนะในอย่างสมาชิกของเราในนี้เหมือนจะมีนาข้าวเยอะนะครับข้าวยังมีอายุสั้นนะครับยังมีพันธุ์บักหนักพันธุ์เบานะครับอายุสั้นอายุยาวนะครับมีไว้แสงลำไยก็เหมือนกันนะครับก็จะมีพันธุ์หนักพันธุ์เบาแล้วก็มีพันธุ์พื้นเมืองนะครับซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็จะสะสมอาหารแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการออกลูกออกผลเนี่ยแตกต่างกันนะครับแต่ใช้สูตรคล้ายคลึงกันนะ แต่ผมจะพาทุกท่านไป ดูชมแต่ละสายพันธุ์ก่อนนะครับซึ่งพันธุ์ที่นิยมมากที่สุดตอนนี้ก็คือพันธุ์อีดอนะครับซึ่งลักษณะ ทางสรีระของเขาเนี่ย เปลือกจะหนานะครับเปลือกจะหนาแล้วก็ เนื้อข้างในก็มีปริมาณมากกว่าสายพันธุ์อื่นครับเนื้อก็หนาด้วยกรอบด้วยนะครับเม็ดค่อนข้างที่จะเล็กกว่าสายพันธุ์อื่นนะครับซึ่งเป็นที่นิยมของผู้บริโภคนะครับแล้วก็ผู้ที่นำไปแปรรูปนะครับ จะเป็นพันธุ์ต่อมานะครับเป็นพันธุ์สีชมพูนะครับที่ยังมี การผลิตแล้วก็ ค้าขายกันในประเทศเราอยู่นะครับซึ่งพันธุ์สีชมพูเนี่ยลำไยสีชมพูเนี่ยค่อนข้างที่จะมีรสชาติหวานนะครับน้ำจะเยอะมากกว่าพันธุ์อีดอนิดนึงนะครับแต่รสชาติก็จะหวานนะครับสีก็จะออกสวยๆนะครับ ชมพูอ่อนๆนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพันธุ์ ลำไยพันธุ์เบี้ยวเขียวนะครับหรือ บางพื้นที่เรียกอีเบี้ยวเขียวนะครับพันธุ์นี้ก็จะมีกลิ่นคาวๆหน่อยนะครับกลิ่นค่อนข้างจะคาวๆหน่อยแต่บางท่านอาจจะชอบก็ได้นะครับแต่บางท่านก็อาจจะไม่ชอบสายพันธุ์นี้ก็ได้นะครับอยู่ที่คนชอบกินเหมือนกันนะครับแต่ถามว่ายังมีการผลิตอยู่ไหมก็ยังมีการผลิตอยู่นะครับซึ่งพันธุ์นี้ก็จะอายุสั้นกว่าพันธุ์อีดอยนะครับ ต่อมานะครับพันธุ์อีแห้วนะครับพันธุ์อีแห้วก็คล้ายคลึงกันนะครับคล้ายๆพันธุ์ เบี้ยวเขียวเมื่อกี้นะครับเป็นพันธุ์ดั้งเดิมเมื่อก่อนนะครับที่นิยมปลูกกันมากนะครับถามว่าตอนนี้มีการผลิตไหมก็มีการผลิตนะครับก็ขายกันอยู่ในท้องตลาดอยู่นะครับ ต่อมานะครับพันธุ์แดงกลมนะหรือ แถวชาวบ้านเรียกว่าพันธุ์อีแดงกลมนะครับ รูปลักษณะก็จะเป็นกลมๆนะครับรูปกลมๆแล้วก็ ค่อนข้างที่เปลือกที่จะบางนะครับ เวลาเราแกะมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกง่ายนะครับ เม็ดค่อนข้างที่ใหญ่หน่อยนะครับเปลือกหนานิดนึงนะครับ ขั้วจะหลุดง่ายนะครับพันธุ์นี้นะครับ ต่อมาก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับพันธุ์ตลับนาคพันธุ์นี้ก็เปลือกหนาเหมือนกันพันธุ์นี้ก็เหมาะนิยมที่จะเอาไปกินสดแล้วก็เอาไปทำแปรรูปได้นะครับพันธุ์นี้ก็ยังพบเห็นน้อยอยู่นะครับแต่ถามว่าเอาไปแปรรูปหรือว่าเอาไปทำน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ส่วนของเรื่องของความหวานน่ะไม่หวานจัดเท่าพันธุ์อีดอนะครับซึ่งพันธุ์อีดอสมัยนี้ก็ค่อนข้างที่จะปลูกกันเยอะนะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับเข้ามาสู่ในเรื่องของเจาะเข้าไปในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตเลยนะครับว่าเราจะเพิ่มผลผลิตในช่วงแรกเนี่ยเพิ่มผลผลิตยังไงนะครับและก็จะทำยังไงให้ ผลผลิตลำไยของเราเนี่ยมีคุณภาพนะครับซึ่งไปสู้ในเรื่องของรสชาตินะครับในเรื่องของสีนะครับแล้วก็ความต้องการที่เกษตรกรหรือ ผู้ผลิตเนี่ยต้องการแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยต้องการได้อย่างไรนะครับวันนี้ผมจะมีสูตรเคล็ดลับของบริษัทนะครับที่รวบรวมองค์ความรู้มาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีนะครับเจาะจงโดยเฉพาะนะครับ อ่าผมจะเริ่มตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับผมจะไม่เริ่มตั้งแต่การปลูกนะทีแรกเรื่องของการ ผลิตนะครับตั้งแต่การตัดแต่งกิ่งไปเลยนะครับว่าเราจะผลิตลูกหนึ่งครั้งเราต้องมีการสะสมอาหารนะต้องเลี้ยงเขาก่อนนะครับให้เขากินได้เพียงพอนะครับแล้วเราค่อยให้เขาผลิตออกลูกออกผลให้เราได้เต็มที่นะครับ อ่าอันนี้เป็นภาพต้นลำไยที่ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับซึ่งเป็นต้นลำไยที่เป็นต้นลำไยสาวอยู่นะครับซึ่งถ้า เราทำลำไย ใหม่นะครับต้นลำไยอายุได้สี่ปีห้าปีเราเริ่มที่จะผลิตผลผลิตนะครับก็จะเริ่มมีการตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งเล็กน้อยหรือท่านไหนนะครับส่วนไหนที่มีการผลิตมาเรียบร้อยแล้วนะครับอายุเริ่ม ค่อนข้างที่จะมากนะครับก็จะต้องทำใบทำสาหรือตัดแต่งกิ่งค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ายิ่งอายุเยอะนะครับยิ่งบังคับในเรื่องของการออกผลออกดอกออกผลผลิตยากเท่านั้นนะครับถามว่าการผลิตลำไยเนี่ยยากไหมไม่ยากนะครับถ้าเรารู้นะครับในเรื่องของสรีระพืช รู้เรื่องดินนะครับรู้เรื่องอากาศเรื่องฝนเรื่องฟ้านะครับถ้าใครรู้เรื่องปัจจัยทั้งสี่ทั้งหลายๆอย่างเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะผลิต ไม้ผลหรือลำไยนะครับตัวนี้ได้ ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ที่จะสูงนะครับ นะครับพอเราตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับช่วงแรกเนี่ยทางทางของเราก็จะแนะนำในเรื่องของการฟื้นต้นนะครับการฉีดล้างต้นทุกอย่างนะครับตั้งแต่การฟื้นการแตกใบใหม่นะครับการล้างโรคล้างแมลงนะครับโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทยูไลท์ลองมารับชมกันดูนะครับในภาพนะครับก็จะมีตัว ซีวิว นะครับบวก ดี โอ Minor นะครับอย่างละสองร้อยซีซีนะครับและทีนี้ก็เราก็จะมาบวกฟิปเปอร์ซึ่งเป็นยาฆ่าแมลงนะครับฟิปเปอร์สองร้อยซีซีนะครับบวกเบนเอฟสองร้อยซีซีนะครับซึ่งเบนเอฟเป็นยาป้องกันโรคเชื้อราอ่าเราก็จะใช้ทั้งหมดสี่ตัวเนี่ยผสมตอนต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับฉีดพ่นล้างต้นไป ล้างให้ทั่วต้นทั่วใบนะครับเพื่อป้องกันโรคป้องกันแมลงแล้วก็เตรียมที่จะผลิตใบใหม่นะครับ ถ้าเราจะผลิตลำไยนะครับโดยใช้สูตรยูริไลท์ต้องใช้ชุดนี้นะครับห้ามแปลกแปลกไปอย่างอื่นนะครับยกเว้นเซียนนะเซียนที่แบบว่า ทำมานานจัดนะครับสามารถ หลับตามองต้นไม้ปุ๊บมองต้นลำไยปุ๊บหลับตาเห็นยันรากอ่ะอันนี้ต้องยอมเขานะครับ แต่ถ้าเรามือใหม่ใช้ชุดนี้เลยนะครับรากต้นนะครับ อ่า และต่อมาล่ะครับเราพ่นทางใบแล้วทางดินใช้อะไรนะครับก็จะใช้ปุ๋ยบริษัทยูนิไลฟ์ของเรานะครับซึ่งเป็นปุ๋ยยูนิคนะครับ ช่วงแรกก็ใช้สูตรสามสิบเก้าหกนะครับหรือสูตรสิบแปด สิบแปดนะครับสูตรเสมอนะครับใช้อัตราถ้าต้นลำไยเรานะครับอายุประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีเนี่ยก็ใช้หนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลกรัมเนี่ย ต่อหนึ่งต้นนะครับในช่วงแรกนะครับเพื่อให้เขาสะสมอาหารอาหารแล้วก็ผลิตใบใหม่ขึ้นมานะครับ ช่วงแรกใช้สูตรสามสิบเก้าหกนะครับ จำให้ดีๆนะครับหรือ สูตรสิบแปด สิบแปด สิบแปดนะครับใช้สองสูตรนี้เท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับพอเราใช้ปุ๋ยทางดินเรียบร้อยเนี่ยอ่า เราก็ต้องมีการฟื้นรากฟื้นต้นเนาะถ้าสมมติว่าลำไยเราโทรมแก่ผลิตลูกมาให้หลายปีแล้ว ไม่เคยให้อ่าไม่เคย สร้างรากให้เขาสักทีนะครับใช้สารสารโพแทสเซียมคลอเรตมาหลายปีนะครับสารตกค้างไม่เคยสร้างรากให้เขาสักทีนะครับใช้ชุดนี้เลยนะครับยูโอนิกนะครับบวกนีโอไฟนะครับอ่าผสม น้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับละลายน้ำสามารถปล่อยไปกับต้นได้เลยนะครับในในระยะแรกนี้นะครับเพื่อเราจะสร้างอะไรสร้างรากด้วยนะครับปุ๋ยที่เราหว่านไปเพราะอะไรหว่านไปเพื่อให้เขาสะสมอาหารมีอาหารเพื่อไปทำเลี้ยงใบนะครับ อันนี้คือชุดแรกนะครับที่เราจะใช้นะครับ อพอใช้ชุดแรกเสร็จแล้วเนี่ย ภายในประมาณสอง สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็จะเริ่มแตกใบใหม่มานะครับเริ่มแตกใบใหม่มาปุ๊บก็จะเป็นใบชุดที่หนึ่งเริ่มออกมาแล้ว ใบชุดหนึ่งเริ่มออกมาแล้วทีเนี้ยเริ่มมีใบละนะเริ่มลำไยเริ่มมีใบละเราตัดแต่งกิ่งใบเริ่มเยอะละ ก็จะบวกในเรื่องของอ่าอันนี้เป็นชุดทำใบนะครับชุดใบใหม่ใบยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับใช้ซีวิวสองร้อยซีซีบวกนีโอซิงนะนีโอซิงพับบวก ยูนิแพนสีเขียวนะครับ ในอัตราเท่าไหร่เราต้องมาดูนี่ในอัตราเท่าไหร่นะครับ ซีวิวสองร้อยซีซีนะครับนีโอซิงพับสองร้อยซีซีนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ แล้วเราจะบวกอีกตัวหนึ่งก็คือตัวยูนิแพนสีเขียวนะครับตัวยูนิแพนสีเขียวนี่คือคือเป็นปุ๋ยในชุดแรกนะครับก็ใช้อยู่ครึ่งกิโลนะครับหรือห้าร้อยกรัมนะครับ ใส่ไปน้ำสองร้อยลิตรนะครับฉีดพ่นนะครับทางใบนะครับเพื่อเราจะสร้างใบด้วยทำใบให้หนาทำใบให้ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วปุ๋ยทางดินอีกแล้วนะการพ่นปุ๋ยทางใบเสร็จแล้วก็ต้องมีปุ๋ยทางดินอีกนะครับปุ๋ยทางดินก็จะใช้สูตรสามสิบเก้าหกนะครับเพราะว่าช่วงแรกเป็นช่วงที่เราจะทำใบนะครับ ในอัตรา ดูทรงพุ่มนะครับในอัตราต้นละหนึ่งกิโลกรัมนะ เราต้องดูทรงพุ่มก่อนถ้าทรงพุ่มของเราต้นนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่เราก็จะเพิ่มอัตราของปุ๋ยเข้าไป ต้นนี้ต้นที่สองของเราต้นเล็กนะครับเราก็จะลดปริมาณปุ๋ยของเราลงมานะครับ อันนี้เป็นเทคนิคอีกเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะครับที่เกษตรกรหลายท่านก็จะใช้เทคนิคนี้อยู่นะครับ ใบเพสลาดชุดที่หนึ่งนะครับผ่านมาแล้วเนาะมาดูนะครับ เราจะทำยังไงให้ใบเข้มใบแก่และเขาสะสมอาหารได้ไวนะสะสมอาหารได้ไวแล้วก็สามารถไปต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับเราก็ใช้สูตร ซีวิวนะครับสองร้อยซีซีบวก นีโอเคสามร้อยซีซีนะครับแล้วก็บวก นีโอไฮเคลนะครับสองร้อยซีซีอันนี้สำคัญเลยก็บวกยูดีแพนสีแดงนะครับตัวนี้เป็นสูตรสะสมอาหารเพื่อบูมใบให้เราแก่นะครับกับตัว นีโอเคนะครับทุกท่านดูสูตรตามในในสไลด์ได้เลยนะครับผสมน้ำสองร้อยลิตรนะครับพ่นไปนะครับห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วันเท่านั้นนะครับ เจ็ดถึงสิบ วันพ่นครั้งนะครับจะใบจะแก่ไวมากนะครับ ปุ๋ยทางดินนะครับเราเพิ่งใบชุดแรกเพิ่งผ่านไปเนาะเราก็ยังทำต่ออยู่นะครับในเดือนที่สองอ่าเราก็ต้องใช้ปุ๋ยทางดินอยู่เหมือนเดิมนะครับใช้สูตรสามสิบเก้าหกนะครับ อ่าพอใบ กระตุ้นใบชุดที่สองออกมาแล้วนะครับจะทำอย่างไรใช้อะไรใช้เหมือนเดิม คล้ายๆชุดที่หนึ่งไหมครับแต่เราเริ่มบวกยูดีแพนเขียวขึ้นมาบวก นีโอซิงค์พัดขึ้นมานะครับเพราะว่าใบของเขาเริ่มเยอะแล้วเราก็สามารถบวก ตัวปุ๋ยปุ๋ยทางใบได้แล้วก็ตัวอะมิโนทางใบได้นะครับก็ใช้ตัวซีวิวนะครับสองร้อยซีซีบวกนีโอซิงค์พัดสองร้อยซีซีบวกนีโอไฮแคลสองร้อยซีซีนะครับแล้วบวกยูนิแพนนะครับสีเขียวนะครับห้าร้อยกรัมนะครับคือครึ่งถุงเองนะครับยูแพนสีเขียวนี้หนึ่งถุงก็จะมีหนึ่งกิโลนะครับแบ่งครึ่งใส่นะครับ อ่าต่อไปนะครับเราจะทำยังไงพอชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองเรียบร้อยแล้วเนี่ยปุ๋ยทางดินเริ่มเปลี่ยนสูตรแล้วนะครับนะเปลี่ยนสูตรแล้วกลายเป็นสูตรเก้าเก้ายี่สิบเก้านะครับเพราะเราจะไล่ไนโตรเจนทางใบนะครับออกให้หมด อ่าไล่น้ำไล่อะไรเพื่อให้เขาเก็บสะสมอาหารโดยใช้สูตรเก้าเก้ายี่สิบเก้านะครับจะเน้นสูตรหลังนะครับอ่าก็ใช้สูตรปุ๋ยเหลืองละนะครับ อ่าสะสมอาหารใบเข้มอ่าใบเข้มใบดำใบหนาโอ้โหอันนี้พร้อมแล้วเขาสะสมอาหารพร้อมแล้วนะครับที่เขาจะออกลูกนะครับอ่า ใช้ชุดนี้นะครับ นีโอเค บวกนีโอไมเนอร์บวกนีโอฮาเคลแล้วก็บวกยูริแพนแดง ชุดนี้ รับรองนะครับสีเข้มดำนะครับ แต่ใบอ่อนก็เริ่มจะไม่แตกนะครับก็จะเป็นใบที่สะสมนะครับเต็มที่นะครับ อ่าเนี่ยอันนี้เป็นภาพก่อนราดสารนะครับพอ ก่อนราดสารใบก็จะพร้อมเนาะพอราดสาร ก่อนราดสารเนี่ยอ่าเราก็จะใช้หยุดใบอ่อนนะครับก็คือชุด นีโอเคบวกนีโอไฮแคลแล้วก็บวกยูดีแพนสีแดงนะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับอ่าก่อนที่เราจะราดสารนะครับ พ่นตอกย้ำนะครับเพื่อให้เขาไม่ได้แตกใบอ่อนนะครับ อ่าต่อมาพอราดสารเสร็จ พ่นสารทางเหนือเขาเรียกว่าการโฉบสารหรือภาษากลางนะครับเขาเรียกว่าการทำสารเนาะโดยการใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ยผสมน้ำสองร้อยลิตรนะครับในตาสามขีดนะครับพ่นโฉบนะครับให้ลำไยกระตุ้นนะครับในเรื่องของรู้สึกร้อนๆหนาวๆในการออกดอกนะครับ พอพอเราพ่นแล้วนะครับประมาณ สิบสี่วันนะครับสิบสี่วันแล้วเราก็จะเปิดตาดอกนะครับเปิดตาดอกใช้ชุดอะไรบ้างนะครับซีวิวบวกนีโอไฮแคลและบวกยูนิฟอสเคนะครับใช้ชุดนี้เท่านั้นนะครับซีวิวสามร้อยนะครับนีโอไฮแคลสองร้อยซีซีแล้วก็บวกยูนิฟอสเค สามร้อยกรัมถึงห้าร้อยกรัมนะครับ อ่าต่อไปนะครับพอติดช่อดอกแล้วนะครับนะช่วงนี้ยังพ่นได้อยู่นะครับก็จะบำรุงยอดนะครับใช้ซีวิวสองร้อยซีซีบวกนีโอไมเนอร์สองร้อยซีซีบวกนีโอไฮแคลสองร้อยซีซีแล้วก็บวกยูนิฟอสเคนะครับสามร้อยกรัมนะครับชุดนี้นะครับ อ่าหรือถ้าช่วงหนาวจัดนะครับหรือร้อนจัดนะช่อไม่ค่อยยืดนะครับสามารถพ่นระยะยืดช่อได้ช่วงนี้ตอนดอกไม่บานนะครับใช้ เอ็กซ์ เท็น ทู ร่วมไปด้วยนะครับ ใช้อัตรา ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับผสมไปด้วยนะครับ เนี่ยพอดอกออกเรียบร้อยดอกบานนะครับช่วงนี้อย่าอย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับเพราะเราพ่นก่อนช่วงออกดอกเรียบร้อยออกออกดอกบานเรียบร้อยนะครับช่วงที่ดอกบานเราจะไม่ค่อยยุ่งนะครับห้ามพยายามอย่าไปพ่นช่วงที่เขาดอกบานช่วงที่เขาผสมเกสรนะครับถ้าเว้นได้ก็ก็ดีนะครับ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้จะเป็นจะมีผึ้งมีแมลงมาผสมเกสรให้นะครับ เราจะไปพ่นอีกทีช่วงติดผลอ่อนนะครับช่วงหัวไม่ขีดนะครับ ช่วงหัวไม่ขีดจะมีอะไรบ้างนะครับใช้ ซีวิว สองร้อยซีซีนะครับบวก Neo Minor สองร้อยซีซีบวก Neo Hi-Cal สองร้อยซีซีแล้วก็บวก Unifos K นะครับสามร้อยกรัม อันนี้เป็นสูตรสูตรช่วงที่ บำรุงผลอ่อนนะครับพ่นห่างกันเจ็ดถึง ไม่เกินสิบสี่วันนะครับเจ็ดถึงสิบวันเนี่ยพ่นครั้งหนึ่งเอาง่ายๆเลยนะครับแบ่งอย่างนี้เลยสิบวันพ่นครั้งสิบวันพ่นครั้งนะครับก็เดือนหนึ่งก็พ่นสามครั้งนะครับอันนี้จะเป็นสูตรสูตรที่ใช้กันบ่อยนะครับ และปุ๋ยทางดินช่วงบำรุง บำรุงผลอ่อนนะครับก็ใช้สูตรสิบแปด สิบแปด สิบแปดนะครับสูตรเสมอนะครับ ช่วงแรกก็ใช้น้อยหน่อยในอัตรานะครับที่น้อยอยู่นะครับก็ ต้นละประมาณครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลนะครับ พอผลอ่อนเสร็จก็จะเป็นระยะสร้างเนื้อนะครับระยะสร้างเนื้อก็จะเป็นชุดนี้นะครับชุดนี้สร้างเนื้อได้ดีมากนะครับแล้วก็ขยายผลขยายเมล็ดขยายเปลือกได้ดีมากครับต้องใช้ครบครบชุดนะครับถ้าไม่งั้นถ้าขยายไม่พร้อมกันผลอาจแตกได้นะครับ มีตัว ซี วิว นะครับสองร้อยซีซีบวก Neo Minor สองร้อยซีซีนะครับบวก Neo Hi-Cal สองร้อยซีซีบวก Unifos K นะครับสามร้อยกรัมบวก Unifos N สามร้อยกรัมนะ ชุดนี้ขาดไม่ได้นะครับไม่งั้นผลจะไม่โตนะครับถ้าสมมติลูกดกมากเกินไปนะครับไม่ได้ใช้ชุดนี้นะครับลูกก็จะเล็กนะครับ แต่ถ้าใช้ชุดนี้เข้าไปช่วยเนี่ยเอาเราก็จะมีคุณภาพในเรื่องของน้ำหนักผล แล้วก็สีนะครับจะได้ น้ำหนักที่ดีนะครับคุณภาพที่ดีนะครับปุ๋ยทางดินใช้อะไรนะครับใช้สูตรเสมอนะครับหรือ ใครมีเก้าเก้ายี่เก้าก็ใช้เก้าเก้ายี่เก้าได้นะครับในช่วงนี้นะครับช่วงขยายผลนะ ปุ๋ยสูตรเสมอก็ ขยายได้ดีเก้าเก้ายี่เก้าก็ขยายได้ดีนะครับ ทำผลใหญ่ไซส์จัมโบ้มีไหมมีนะครับสูตรของเราใช้ยูนิฟอสเคบวกยูนิฟอสเอ็นนะครับแล้วก็บวกนีโอไฮแคลนะครับชุดนี้ก็จะขยายผลนะครับแล้วก็ไซส์ของ ลำไยเนี่ย จะใหญ่นะครับแล้วคุณภาพเนี่ยจะดีมากนะครับใช้ชุดนี้นะครับพ่นห่างกันเจ็ดวัน สองครั้งเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้ง เพราะว่าช่วงนี้ลำไยค่อนข้างที่จะ กินอาหารแล้วก็ ไปได้เยอะนะครับ ชุดสุดท้ายก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ จะใช้ชุดนี้นะครับชุดนี้ก่อนเก็บเกี่ยวระยะประมาณหนึ่งเดือนหรือครึ่งเดือนเนี่ยจะใช้ Neo K บวก Neo High Cal แล้วก็บวก Ufos N นะครับ ชุดนี้ถ้าใช้ช่วงสุดท้ายนะครับรสชาติรับรองครับอร่อยนะครับหวานนะครับ สีสวยด้วยนะครับถ้าท่านไหนนะครับ เกิดการผลิตลำไยแล้วก็เปลือกหนาขึ้นมามากเนี่ย ผมจะมีวิธีให้นะครับในเรื่องของการขัดขัดสีเพื่อขัดผิวเนี่ยให้สีสวยนะครับผิวลำไยให้สีสวยเปลือกจะได้บางๆนะครับนิ่มๆนวลๆครับสีทองมีออร่านะครับ ใช้ชุดนี้นะครับ Neo K บวก Neo High Care บวก Unifos N และบวก เซซี่นะครับในอัตราห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำสองร้อยลิตรหรือถ้าเปลือกหนาจัดเนี่ยก็ใช้หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับโดยใช้เซซี่นะครับ ป้องกันโรคด้วยอ่าแล้วก็ขัดผิวให้สวยด้วยนะครับ ใช้ชุดนี้เลยนะครับนะผลผลิตก็จะออกมาดังภาพนะครับความสวยความสี สามารถส่งออก ต่างประเทศได้แล้วก็เป็นที่นิยมนะครับสีออกสีทองนะครับเป็นที่นิยมของท้องตลาดนะครับผู้ผลิตก็ชอบผู้บริโภคก็ชอบนะครับนะราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ลำไยชุดของบริษัทยูไนท์เนี่ยค่อนข้างที่ พ่อค้าที่จะการันตีเนี่ยส่งออกส่วนมากนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะครับในการบำรุง ผลผลิตลำไยนะครับต้องใช้คาร์โบกรีนด้วยนะครับตัวตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการนำพาการแทรกซึมนะครับแล้วก็ลดในเรื่องของการสูญเสียของ ปุ๋ยฮอร์โมนยาของเราที่เราใช้ไปนะครับเพราะว่าพ่นไปแล้วเนี่ยเขาจะจับติดไปแน่นนะครับ ไม่ค่อยเกิดการหล่นการร่วงลงมาตกตามพื้นดินเนี่ย มากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราพ่นทางใบเนี่ย พอจับปุ๊บเขาก็ซึมปั๊บเลยนะครับไม่เชื่อลองใช้ดูนะครับ <laughs> โอเคอันนี้เป็นผลผลิตนะครับภาพเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมเอามาให้ทุกท่านได้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกที่ผมเคยเข้าไปร่วมงานนะครับอันนี้เป็นภาพภาคตะวันออกนะแล้วก็ภาคกลางนะครับแล้วก็ภาคเหนือนะครับหลายหลายภาคเลยนะครับที่ผมเข้าไปดูอันนี้ก็เป็นภาพใหม่นะครับอันนี้เป็นเจ้าของศูนย์ป่าบงหลวงที่เชียงรายนะครับซึ่งเป็นเมื่อก่อน เขาเป็นมือหนึ่งของข้าวญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับตอนนี้ข้าวไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าเกิดในเรื่องของผลกระทบน้ำนะครับท่านก็มีลำไยก็มาทำลำไยนะครับปีนี้ก็ทำครั้งแรกก็ได้ผลผลิตนะครับเต็มที่นะทุกทุกที่ทุกต้นนะครับออกทุกต้นนะครับโดยใช้สูตรของบริษัทยูไลฟ์นี่เองนะครับที่ทางเราได้แนะนำให้นะครับแล้วก็เป็นมือใหม่ด้วยนะครับก็เลยแกก็มีภาพสวยๆมาให้ชมนะครับแล้วผมก็เพิ่งไปผ่านมานะครับ ก็สวยครับคุณภาพสวยแต่ถ้าดกๆเนี้ยต้องยิ่งต้องใช้ผลผลิต ของบริษัทยูไลฟ์ด้วยด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ให้ปุ๋ยหรือให้ฮอร์โมนที่ทันท่วงทีเนี่ยเขาก็จะสลัดลูกร่วงนะครับแล้วก็ผลผลิตก็ไม่ได้คุณภาพนะครับถ้าท่านใช้ ผลผลิตหรือปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยครับไปช่วยทันท่วงทีเนี่ยเขาก็สามารถขยายลูกนะครับให้ผลผลิตเราได้อย่างสวยงามนะครับ หลายท่านนะครับ หลายจังหวัดนะครับก็หลายศูนย์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์ดินดำนะครับศูนย์ของเรานะครับแล้วก็นี่เป็นอีกศูนย์หนึ่งอยู่ภาคตะวันออกนะครับผมเคยไปร่วมงานนะครับอันนี้อยู่ แถวโป่งน้ำร้อนนะครับ นี่ก็จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนนะครับมีมากมายนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้นำเรื่องราวนะครับสิ่งดีๆที่ผมเข้าไปเจอนะครับแล้วก็ไปสัมผัสกับสมาชิกยูไลฟ์ของเรานะครับ ได้ร่วมงานแล้วก็ นำภาพเหล่านี้มาให้ทุกท่านมาแชร์ให้ทุกท่านชมนะครับซึ่งสูตรวันนี้เป็นสูตรเด็ดของบริษัทยูไลฟ์เลยนะครับซึ่งทำมาแล้วทุกปีก็ได้ผลทุกปีนะครับไม่เคยผิดหวังนะครับ ในวันนี้นะครับผมนพพลยากยืนก็จะขอกราบลาทุกท่านในไว้ในเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับครับสวัสดีครับ